ล็อกมันไว้ ไปกู จะฆ่ามึง แดง ลุกขึ้นมา
ไปกู
ล็อกมันไว้ก็ได้
นนท์ไหวเปล่า นนท์ ลุง ลุงขอกระเป๋าหน่อย สวัสดีครับ ผม Red เดินเข้าป่านะครับ วันนี้ ผมกับลุงชัยนะครับ หาทางกลับนะครับหนีไอ้อะไรนะไอ้จอมขมังเวทเหรอจอมขมังเวทดำ พวกเล่นขุนใส่มนต์ดำอะไรอย่างเงี้ยทุกคน เรากำลังหาทางกลับกัน แต่ว่าระหว่างทางที่เรากลับเราได้ยินเสียง ร้องขอชีวิตนะครับ ดังมาทางด้านหน้านู่นตลอดเวลาเลยใช่ไหมลุง
ใช่
ได้ยินจากด้านหน้านู่นทุกคนดังมาก
แล้วลุงก็รู้สึกไม่ดี
คือแบบเจ็บคอมากทุกคน เจ็บคอมากตอนนี้ ผมโดนมันบีบคอนะครับระหว่างที่ผมเข้าไปช่วยลุงชัย เดี๋ยวเราลองตามเสียงนั้นดูผมว่ามันต้องทำชั่วอะไรไว้สักอย่างแล้วแหละตอนเนี้ย เราจะกลับไม่ได้แล้วตอนนี้เราต้องหวนกลับไปช่วยแล้วไปเดินทางกัน เหนื่อยทุกคนเหนื่อยวันนี้เหนื่อยมากมาครั้งนี้ เราเจองานใหญ่งานหนักนะครับ แย่เลยตอนนี้ก็ใกล้จะมืดแล้วด้วย เล่นเอาลุงชัยท้อเลยนะครับ
เป็นเรื่องแล้ว
เป็นไรลุง
ตามลุงมา ไอ้หมอนี่เล่นสกปรก
ผมได้ยินเสียงร้องขอชีวิตดังจากด้านหน้านู้นหลายครั้งแล้วนะ
ลุงรู้แล้ว ว่าเป็นเสียงของใคร ไอ้คนรัก มันจะเจ็บ มันจะตายไม่ดี มันถูกคนแล้ว ไอ้นมเลย
ระหว่างเราเดินกลับมาถึงถนนแล้วนะครับ กำลังจะหาทางกลับเลย เสียงร้องขอชีวิตมันดังมาจากป่าด้านนู้นนะครับ เหนื่อย เอาเรื่องเลยครับ
เสียงมันเงียบไปแล้ว
เสียงมาแล้วลุง ลั่นออกมาเลย
มันคุ้นหูหรือเปล่า
ฮะ เสียงลั่นออกมาอีกแล้วนะลุง
ว่าแล้ว
ว่าแล้วว่าอะไรลุง
มันลากลูกลุงมา
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ้าไอ้นนท์เหรอ ใช่นนท์ไหมลุง
มึงคิดผิดแล้ว ที่มึงเล่นแบบนี้ ไอ้นั่น มึงไปทำท่าไหนให้มันจับเองได้วะ ไอ้นี่ใช่ไหม ที่มึงตามหาเนี่ย
เอาสมุนไพรกูขึ้นมา
มึงส่งลูกกูคืนมา
เอาของกูขึ้นมาก่อนเลย
กูไม่คืน มึงทำอะไรลูกกู
จะฆ่ามัน
ก็ลองดู
มึงจะลองดูไหมนะ
ก็ลองดู ก็ลองครับ ของชิ้นนี้ใช่ไหมครับ ที่คุณกำลังตามหาอยู่
เอาสมุนไพรกูขึ้นมา
เฮ้ย มึงปล่อยนนท์นะเว้ย
ลุง ล็อกมันไว้ ไปกู จะฆ่ามึง แดง ลุกขึ้นมา ล็อกมันไว้ก็ได้ เงินมานี่เร็ว
ไอ้นนท์หนีเร็ว
แดง ช่วยข้าด้วย
ทำอะไรไม่ได้ลุงเพ่นก่อนช่วยนนท์ก่อนนนท์จะแย่แล้ว ปล่อยไหมลุงช่วยนนท์ก่อนไหม
ไป
ยังไงยามันก็อยู่กับเรา เฮ้ยนนท์แย่เลยเนี่ย
ไหน นนท์ เอ็งไปทำท่าไหน ให้มันจับเองได้วะ
ข้าจะมาหาพ่อนั่นแหละ
ไป
แต่มันหลอกข้า
เฮ้ยลุงมันตามมา
พานนท์หนีไป
ลุง ข้างในมีมีดอยู่ นนท์ไหวเปล่า นนท์ เอ็งนั่งก่อนเดี๋ยวข้าไปดูพ่อเองก่อน
เดี๋ยวท่าตรงไหน
นั่งก่อนนะนนท์แข็งใจไว้ ลุงชัย เป็นมาก่อน ทำอะไรมันมากไม่ได้หรอกไอเนี้ย แทงมันมีดยังทื่อเลย
เร็ว วิ่งเร็ว มันจะตามมาเอาชีวิตเรา นนท์ ลุกขึ้นเร็ว เราอยู่นี่นานไม่ได้แล้ว
เจ็บเหลือเกินพ่อ
ลุงขอกระเป๋าหน่อย ลุงช่วยอะไรลูกก่อนไหมลุงเอากระเป๋าให้ผมก่อนเดี๋ยวผมขวางทางไว้ให้ก่อน
เอาไป นี่ เอาไปขู่มัน ตามมาหรือเปล่า นนท์เร็ว รีบลุกขึ้น
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย เดี๋ยวผมขวางให้ ลุงพารถนนนี่ก่อนมันจะตามมาแล้ว โอ้ยนนท์เป็นไรวะ ลุง ช่วยอะไรนนท์ก่อนไหม
ตามหลังเองมา เอาของมันมา
เข้ามา มึงอย่าเข้ามา กูแทงนะ
อย่า จำไว้ท่าที่หมดทุกคน เอาของมันมาแดง เอาไป นี่กูได้ลูกกูคืนแล้ว มันต้องการแค่ของ
เอาลุงให้ไปทำไมอ่ะ
ให้มันไปเถิด อย่าไปเอาของมันเลย ลุงได้ลูกชายคืนก็พอแล้ว นนท์ มันทำอะไรเองตรงไหน
ข้าจะโดนของ
สกปรก ไหน เดี๋ยวกูจะเอาออกให้มึง
มันทำของใส่นนท์นะครับ มันเล่นสกปรกนะไอเนี่ย โอ้เหนื่อย งานใหญ่เลยทุกคน เจ้านนท์ป่วยเลยแหละ
เดี๋ยวก็ดีขึ้นอดทนก่อน อดทนก่อนอย่าลอง ลอง เนี่ยเดี๋ยวก็หาย อีกครู่เดียว
นนท์ไปทำท่าไหนให้โดนจับอ่ะ
มันหลอกข้า ว่าจะพาข้าไปหาพ่อ
อ๋อมันลอกอ๋อมันลอก
เอา เอานี่ไปกิน อ้วกออกมาให้หมด แอบมองเราอยู่
เฮ้ยมึงได้ของไปแล้วมึงยังไม่ไปอีกเหรอวะ เดี๋ยวกูมาเอาชีวิตมึงคืนแน่ไม่ต้องกลัว
บอกมาให้หมดนนท์ เฮ้ยมึงยังไม่ไปอีกเหรอวะไอ้หนู
เดี๋ยวผมดูนนท์กัน เป็นไงนนท์ นนท์ดีขึ้นไหมดีขึ้นป่ะ
ดีขึ้นแล้ว มันเจ้าเล่ห์มาก
มันใจเหนียว ได้สักกี่รอบวะไอ้หนู รีบๆกลับไปเถอะ เสียกู
วันหน้าเราเจอกันอีกสักรอบนึง
ถ้ามีโอกาส เราก็คงได้เจอกันอีกแล้ว
นี่กูฝากไว้ก่อนมึง วันหน้ากูบอกมึงตายแน่
ไปหนูไปไกลๆ
เป็นไงนนท์ดีขึ้นยัง
ไปซะ อย่าหาว่ากูไม่เตือน ทางใครทางมันเลย
เจอกันอีกครั้งแน่
ก็ขอให้เป็นอย่างนั้นแล้วกัน
มึงปล่อยมึงไว้หรอก มึงชื่ออะไร
กูชื่อชัย จำหน้ากูไว้
มึงได้เจอกูแน่ เตือนไว้ก่อน
ครับผม รู้เรื่องครับ ไป
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ไว้เจอกันใหม่ ไปซะ
มันก็ทำอะไรเรา เป็นไงนนท์ นนท์ นนท์ ดีขึ้นยัง
ดีขึ้นแล้ว พ่อกินยา ดีขึ้นเยอะเลย
ไป เดี๋ยว ลงก็เราต้องรีบกลับกันแล้วแหละ
ไอ้นนท์ลุกขึ้น
อากาศ เอาเรื่องมาก
ไปครับ
ไปทุกคนเดี๋ยวรีบตามลุงชัยไปดีกว่า
มันยังไม่ตายหรอกไม่ต้องร้องอะไรขนาดนั้น
ข้าเจ็บ
ว่า ไอ้หมอนี่ต้องเอาอะไรป้ายใส่กูแน่ๆเลย
แล้วมันเป็นใครล่ะพ่อ
ไม่รู้ ว่าแล้ว
เป็นไรอะลุง
มันป้ายของใส่ลุง
มันเป็นใครอะ
พ่อไม่รู้ แม่งเอ้ย
ในเวลานี้เราคงต้องเดินอีกสักพักใหญ่ๆนะครับคงจะถึงหมู่บ้านที่เราจะต้องกลับกันแล้วนะครับ
เงียบ
ต้องขอบคุณพ่อ กับแดงมาก ที่ช่วยข้า
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
มันรู้ได้ไงลุงว่าเนี่ยคือลูกของลุงเนี่ย
ข้าว่า
มันก็ต้องรู้อยู่แล้ว
ที่มันรู้นี่ ข้าบอกมัน ว่าข้าเป็นลูกของพ่อ แล้วข้าจะไปหาพ่อ
ถึงว่า
อ๋อ
มันบอกว่ามันรู้จักพ่อข้าก็เลยไป
ทีหลัง ถ้าไม่ใช่คนรู้จักเอง เองอย่าไว้ใจเด็ดขาด กูจะเตือนมึงเป็นรอบสุดท้ายนนท์
ข้าพลาดจริงๆ ข้าพลาดจริงๆพ่อ
เองก็รู้ ว่าแถวนี้ เองไว้ใจใครไม่ได้ ทำไมใช่คนที่เองเคยคุย จำไว้ อย่าหาว่าข้าไม่บอกเอง
ครับพ่อ ข้าขอโทษ
ไม่เป็นไร
ข้าว่าข้าน่าจะโดนของ
ไอ้หมอนี่ไม่ไปก็ไม่ไปจริงๆเลย อีกหน่อยมันจะรู้แล้ว
พ่อยังชั่ว
ถ้าเราไม่รีบจัดการมัน มันจะรู้ที่ซ่อนของลุง
อืม
แล้วก็รู้ที่ซ่อนของเอง แล้วเองจะซวยไปด้วย
ได้
แล้วกูก็รู้ว่า ใครเป็นคนบงการ แล้วใครเป็นคนส่งมันมา กูกับมันเนี่ยมาเจอกัน
ลุงผมพอรู้ที่กบดานมันนะไอเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เราหาของที่แบบโอเคดีๆดีๆหน่อยมาล่ามันเลยดีกว่าไหม ปิดฉากมันเลยดีไหมล่ะ จริงๆอะไอเนี่ยลุง ผมเคยแอบตามมันไปอยู่เหมือนมันอยู่ในหมู่บ้านแบบหมู่บ้านลับกลางป่าแห่งหนึ่ง บ้านของมันเองเลยนะ ไอเนี่ย
เดี๋ยวกูจะขึ้นไปเล่นมันคาบ้านเอง
มันบ้านมันเนี่ยมีอยู่หลังเดียวในป่า มันไปแอบกบดานอยู่แถวนั้นแถวนั้นแหละเพราะว่าผมเคยไปแอบตามมันอยู่ เดี๋ยว <coughs> อีกวันสองวันนี้เราไปตามล่ากันป่ะล่ะลุง
ครับ
เตรียมตัว
ตามนั้นแหละ
ก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็ เตรียมออกล่ามัน ไปเอาไงลุงเดินทางกันต่อไหม
กลับจะดีกว่า
จะมืดแล้วเนี่ย
นนท์
อีกหน่อยมืดละ
ลุกเร็ว กลับเถิด
ทางนู้นทางนู้นทางนู้น กลับทางนั้นดีกว่าลุงน่าจะไวกว่านะ ไป อึ๊บ
ไอ้บรรลัย มึง ให้กูหายดีก่อน
เดี๋ยวนะ
กูจะทำอย่างมึงหมดครับ อย่าพูดเยอะ
โอเคทุกคน เดี๋ยวผม3คนต้องรีบเดินทางกลับกันแล้วไว้เจอกันในคลิปวิดีโอหน้านะบ๊ายบายทุกคน